หลักธรรมบำเพ็ญทรงคุณโสภา พระจริยวัตรที่แจ่มสดใส เยี่ยมยนต์พักแย้มงามแผ่น้ำพระทัยส่องสวัยแม้แดนป่าดง
ศูนย์หนองระเวียงเดิมชื่อ ศูนย์ฝึกวิชาชีพภาคสนาม จัดตั้งเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2512 เดิมเป็นที่ดินราษฎร ชาวบ้านตำบลหนองระเวียงที่ปลูกไม้ยืนต้น ไม้ล้มลุก สำหรับทำมาหากินจำนวน 70 ราย ได้มีจิตศรัทธา ยกที่ดินทำมาหากินรวม 2,500 ไร่ เพื่อใช้สำหรับโครงการฝึกช่างเทคนิค เพื่อการเร่งรัด พัฒนา และการขยายกิจการของวิทยาลัย มีการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชไว้ให้เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนและประชาชน ต่อมาในปี 2537 ได้มีการนำพื้นที่จำนวน 1,000 ไร่ ถวายเป็นพื้นที่ป่าปักพันธุกรรมพืช ร่วมสนองพระราชดำริ ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และมีการดำเนินโครงการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตตาวดีลาภใหญ่
ดิฉันนางสาวอนาชาพรหมจันยา พวกเราเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาด ชั้นปีการศึกษาที่ 4 ค่ะ
ขณะนี้เราสองคนอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ซึ่งเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช สืบเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สนองพระราชดำริโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ขณะนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
ตามมาดูเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรกัน
ตามมาค่ะ
อาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา เป็นแหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้องที่ 1 ฐานทรัพยากรไทย เป็นการนำเสนอฐานทรัพยากรในป่าปกปักพันธุกรรมพืชหนองระเวียง โดยการจำลองห้องชมนิทรรศการให้มีบรรยากาศของป่าปกปักหนองระเวียง ห้องที่ 2 พื้นที่ปกปักพันธุกรรมพืชหนองระเวียง แบ่งเป็น 8 ฐาน ได้แก่ ไลเคน เห็ด เห็ดสัตว์ในดิน ปลวก แมลง สัตว์ปีก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ตามมาค่ะ
ห้องที่ 3 ห้องแสดงผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานทั้ง 5 วิทยาเขต เป็นการนำเสนอผลงานของแต่ละวิทยาเขต ห้องที่ 4 จากยอดเขาใหญ่สู่ลำน้ำโขง เป็นห้องจำลองวัฒนธรรม ประเพณี และความเป็นอยู่ของคนในสมัยก่อน โดยนำเอาตัวแทนของสัญลักษณ์ภาคอีสานมาจัดแสดงผ่านแม่น้ำสำคัญทั้ง 3 สาย แม่น้ำชี แม่น้ำสงคราม และแม่น้ำมูล ห้องที่ 5 ห้องเฉลิมพระเกียรติ เป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการ ทรัพยากรไทยก้าวสู่โลกอย่างมั่นใจ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ในพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปราชญ์ชาวบ้าน เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติโดยใช้หลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต ซึ่งมีฐานการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น 13 ฐาน เพื่อให้ได้สัมผัสและเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น
ขณะนี้เราอยู่กันที่โรงงานผลิตน้ำดื่มตราราชมงคลอีสานนะคะ
น้ำดื่มราชมงคลอีสาน เป็นน้ำดื่มที่สะอาด มีกรรมวิธีการผลิตที่ได้คุณภาพ ซึ่งได้รับรองมาตรฐานจากกระทรวงอุตสาหกรรม และมาตรฐาน GMP และความพร้อมด้านสถานที่การผลิตที่มีความทันสมัย ปัจจุบันมีทั้งหมด 3 ขนาด 500 ซีซี 1,500 ซีซี และ 6 ลิตร
สดชื่นค่ะ
หอสูงส่องไฟป่า สร้างขึ้นเพื่อสังเกตการณ์สภาพป่าจากมุมสูง
สวัสดีค่ะ แล้วนี่นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้หินค่ะ นักธรณีวิทยานะคะ ก็จะแบ่งหินออกเป็น 3 ชนิดค่ะ ก็จะมีหินอัคนี หินแปร แล้วก็หินตะกอนค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นโครงการที่อยู่ในศูนย์ศึกษาหนองระเวียง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 2,500 ไร่ อุดมไปด้วยผืนป่าที่กว้างใหญ่และทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย
สำหรับผู้ที่สนใจโครงการศูนย์หนองระเวียงของเรานะคะ สามารถเข้ามาชมได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกายกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
สุดท้ายนี้เราอยากฝากทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าสีเขียวที่อุดมสมบูรณ์และทรัพยากรธรรมชาติที่มั่นคงนะคะ อนุรักษ์พัฒนาเพื่อใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน